ครับผมกินเลยครับ
เสร็จหรือยัง
ฮะ
ถ่ายเสร็จหรือยัง
โอ้ยเพิ่งถ่ายเอง
วันวันนี่ถ่ายแต่คลิปนะ หิวแล้วนะ
เออรอหน่อย สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ ได้เดี๋ยวจัดให้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมากิน ส้มตำหรือว่าตำถั่วก็มีหมูนี่ มีหมูแล้วก็มีหน่อไม้ มีหมูย่าง มีถั่วพูแล้วก็มีข้าวจี่เนาะส้มตำก็ทำเอง หมูก็ทำเองข้าวจี่ก็ทำเองครับผมครับ ไม่เสียเวลาโซโล่เลยครับ เดี๋ยว อันนี้ ครับผมกินเลยครับ
เสร็จหรือยัง
ฮะ
ถ่ายเสร็จหรือยัง
โอ้ยเพิ่งถ่ายเอง
วันวันนี่ถ่ายแต่คลิปนะ หิวแล้วนะ
เออรอหน่อย เดี๋ยวได้กินแหละรอหน่อย เนาะมาเลย โล หวานหวาน เนื้อสันในครับ เอาไปแช่ไว้ ซอยเล็กๆ กินแบบนี้แล้วคือ คิดถึงบ้านเนาะ ต้องรีบกินแล้ว เมียรอกินข้าวอยู่ หน่อไม้หน่อไม้ เอาไม้ก็ซื้อครับ หน่อไม้ซื้อมา 20 บาท <coughs> ก็ถูกอยู่ครับ 20 บาทนี่ถูกอยู่ ส้มตำ ตำ หมู ตำ ข้าวจี นี่ คำโตๆครับ ส้มตำนี่ <coughs> สีภรรยาผมเป็นคนตำ ชนแก้ว ก็มีหลายคนนะครับที่ว่า ให้ผมกินเนื้อวัวหน่อยพี่ซอยจุหน่อยพี่ตับวัวหวานๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้ผมทำไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะ ก็เราเป็นลูกหลานท่านแล้วก็ไม่อยาก กินเนื้อที่เป็น คนรับใช้ของท่าน ก็ นับถือไม่ได้ ปีจะ2 ปีแล้วครับ แล้วอีกอย่างก็ กินดิบมันไม่ดีครับ พยาธิเยอะถ้าน้องๆหนูๆเห็นแล้ว เฮ้ย พี่ได้เดี๋ยวจัดให้เขา กินเนื้อหมูแล้วไปเห็นเนื้อหมูในตู้เย็น เอามากินอันไม่ได้นะครับ มันเป็นไอ้เนี่ยพยาธิเขาเยอะ แต่ผมกินผมก็กินยาถ่าย พยาธิ อร่อยครับ ถ้าชอบก็กดใจ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าชอบผมก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องคลิปสั้นที่ผมทำนี่คือผมทำให้คนดูดูแล้วไม่เครียดเนาะ คลิปสั้นทั้งหมดผมเห็นทุกท่านยิ้มได้ ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ส่วนผมได้เดี๋ยวจัดให้หรือว่าเปาขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ